สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม A สามเหลี่ยม AUTO SALE นะครับพี่ หรือถ้าในช่อง YouTube นะครับก็จะชื่อ A AUTO SALE นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้บอกได้เลยนะครับพี่ว่าคุ้มสุดๆนะครับ คันนี้นะครับเป็น Honda Freed นะครับพี่เนาะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 519 นะครับ ถ้าออกรถกับผมนะครับพี่เอาไปเลย 400,000 กว่าบาท นะครับพี่คันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูภายในคันนี้กันนะครับพี่ว่าเป็นยังไงเนาะ Honda Freed นะครับของมันนะครับพี่นี่ขนาดปี 2010 นะครับก็ยังเป็น ประตูไฟฟ้านะครับพี่โอ้โห อย่างสุดครับ อย่างสุดเลยครับคันนี้ แล้วก็เรามาดูภายในกันนะครับพี่ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่ครับถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะฮะพี่ Honda Freed นะครับ นี่ครับภายใน อย่างสุดครับเกียร์ออโต้ด้วย เนาะ ก็คันนี้ครับพี่เอาไปเลย 400,000 กว่าบาทนะครับ และโปรโมชั่นตอนนี้นะครับพี่เอาไปเลยฮะ โปรโมชั่นเดือน 8 นะครับพี่ ดาว 888 นะครับผ่อน 888 นะครับพี่ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้ โทรมาที่เบอร์ 088 626 2824 นะครับพี่ หรือ จะ แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับพี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะ นี่นะครับ Honda Freed คันนี้ครับสีขาวปี 2010 เนาะถ้าใครอยากได้โทรมาได้เลยนะครับพี่หรือถ้าใครอยากดูภายในนะครับสามารถแจ้งได้นะครับพี่หรือแอดไลน์มาคุยกันได้เนาะนะครับ นี่ครับแล้วก็เราจะมาดูผมแถมให้อีกคันหนึ่งละกัน นี่ครับ CX-3 นะครับพี่ โอ้โหอย่างสวยฮะ คันนี้เอาไปเลยพี่ 600,000 กว่าบาท แล้วก็โปรโมชั่นนะครับพี่ ดาว 888 ผ่อน 888 ตลอดปีเฉพาะปีนี้นะครับพี่ ผมให้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณ 5 คนแรกนะครับพี่ใครคอมเมนต์มาเนาะและทิ้งเบอร์ไว้นะครับพี่เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปสำหรับ 5 คนแรกเท่านั้นนะครับพี่สำหรับโปรโมชั่นนี้เนาะ ก็คือออกรถ 888 ผ่อน 888 นะครับพี่เนาะคันนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากดูภายใน นะครับพี่ของเจ้าตัวนี้นะ สามารถ แอดไลน์หรือโทรมาที่ 088 626 2824 ได้เลยครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ